มาดูวิธีการพ่นทำสีล้อแม็กด้วยสีกระป๋องนะครับ พ่นยังไงให้เงาตาสตาร์ทเลยทีเดียว สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DIY Honda Jazz GK5 ของเราเช่นเคยนะครับ วันนี้เห็นแดดดีๆนะครับก็เลย ว่าจะนำนะครับล้อที่เราหามาจะมาทำล้ออะไหล่นะครับจากคลิปคราวที่แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับเราก็จะใช้ล้อ Honda City ZX นะครับมาทำล้ออะไหล่นะครับแต่ว่าเราจะต้องเอามาทำสีซะก่อนนะครับดูสภาพแล้ว มัน เก่าเหลือเกินนะครับว่าจะทำสีดำนะครับวันนี้เลยจะทำสีดำให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมส่วนอุปกรณ์นะครับที่เราจะทำสีตัวเจ้าล้อตัวนี้นะครับก็ มีด้วยกันนะครับ2-3อย่างนะครับด้วยกันนะครับ ก็จะมีอันดับแรกนะครับเราก็ทำความสะอาด ก่อนนะครับล้อนะครับก็จะมีนะครับตัวฟองน้ำนะครับ จากนั้นนะครับก็จะมีตัวแปรงทองเหลืองนะครับ แล้วก็ขัดผิวนะครับใช้กระดาษทรายนะครับ ของผมนะครับจะใช้กระดาษทรายเบอร์600ก่อนนะครับแล้วก็ อาจจะตามเก็บผิวด้วยนะครับด้วยเบอร์ 1,200นะครับ แล้วก็สีที่เราใช้นะครับสีก็จะเป็นตัวสีดำธรรมดานี่แหละครับสีดำเงานะครับเพราะล้ออะไหล่ก็ไม่ต้องแบบใช้สีที่มันราคาแพงอะไรมากมายนะครับ ประหยัดงบแล้วกันนะครับ ส่วนตัวนี้เราก็จะเคลือบด้วยนะครับด้วยแลกเกอร์นะครับ ตัวแลกเกอร์ก็ธรรมดานะครับซื้อได้ตามร้านทั่วไปนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราลองไปทำกันเลยครับ ก็ทำความสะอาดล้อก่อนเลยนะครับก็ใช้แฟบ ธรรมดานี่แหละครับทำการล้างไปเลยนะครับ ทำความสะอาดแล้วนะครับโดยใช้แฟบเสร็จแล้วนะครับเราก็ใช้แปรงทองเหลืองนะครับทำการขัดเก็บผิวที่มันหยาบนะครับอย่างเช่นแนวนี้นะครับ ขัดไปเลยนะครับทั่วตัวเลยนะครับทั้งด้านหน้าแล้วทั้งด้านหน้าตรงนี้แล้วก็ด้านในนะครับ จากนั้นนะครับก็ใช้กระดาษทรายนะครับเบอร์600นะครับเบอร์นี้ทำการขัดผิวก่อนนะครับ ทำการเก็บผิวนะครับขัดนะครับ สังเกตนะครับคราบรอยพวกนี้นะครับก็จะออกเลยนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็ล้างทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปเตรียมพื้นที่พ่นสีกันเลยครับ ส่วนผมนะครับจะทำการพ่นวงขอบด้านในก่อนนะครับ เพราะเดี๋ยวถ้าเรามาพ่นทีหลังเนี่ยเดี๋ยวมันจะทำให้สีสเปรย์ด้านในนะครับ ไปโดนฝั่งด้านหน้าได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราทำการพ่นกันเลยครับ ครับคราวนี้เราก็ทำการพ่นรองพื้นด้านหน้าบ้างนะครับ รองพื้นเสร็จแล้วนะครับ ก็จะทำการพ่น รอบที่2นะครับ ครับผมจากที่เราพ่นสีเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับเขาเซตตัวเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการนะครับพ่นนะครับแลกเกอร์นะครับ เคลือบนะครับ โอเคนะครับพ่นกันเลยครับ ครับผมตอนนี้เราก็ทำการพ่น แลกเกอร์นะครับ เคลือบเสร็จแล้วนะครับ ก็ แห้งแล้วนะครับ ก็จะเงาประมาณนี้นะครับ แลกเกอร์นะครับ ผมพ่นประมาณ2รอบเท่านั้นนะครับ ก็เพียงพอแล้วนะครับ ก็ให้เขาเซตตัวนะครับ แห้งก็เป็นอันว่าใช้ได้แล้วครับ เสร็จแล้วนะครับสำหรับการทำสีล้ออะไหล่นะครับของ Honda Jazz GK นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับ มีคำถามนะครับ สามารถคอมเมนต์ได้ในใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วก็ ขอบคุณนะครับสำหรับการกดติดตามนะครับ ติดตามกันต่อในคลิปหน้านะครับ ว่าผมจะ DIY นะครับ ทำอะไรต่อไปนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ